วัสดีค่ะ พบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงเช่นเคย เรามาดูกันซิเรื่องด่วนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เรื่องด่วนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแบบด่วนๆ เรื่องด่วนๆใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เช่นเดิมเนาะ Random เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะจ๊ะ ไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ดูอย่างมีสตินะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังถ้าคุณเชื่อ คุณสามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้จนจบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณสามารถเลื่อนผ่านคลิปนี้และปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ โอเคไหมทำจิตให้เป็นสมาธิทำใจให้นิ่งนะคะ กดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเอาไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปของช่องเรา ถ้าใครใจดีกดปุ่ม Super Thanks ให้ด้วยนะ คุณจงเชื่อว่าสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจงเชื่อว่า ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เรามาดูกันซิว่าเรื่องด่วนด่วนใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแบบด่วนด่วนนะ เรื่องด่วนด่วนใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแบบด่วนด่วนนะ ขอ10ใบก่อนแม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรื่องด่วนด่วนใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแบบด่วน พลังงานช่วงนี้โอ้โหพลังงานดีมากเลยสี่ไม้เท้า ไพ่สี่ไม้เท้าบ่งบอกถึง ความสุขความมั่นคง สี่ไม้เท้าพลังงานดีนะ บ้านดี งานมงคล บางคนได้ทำบุญบ้านบางคนได้มีงานมงคลที่บ้านเนาะมีเรื่องราวข่าวดีเกิดขึ้นนะเป็นงานมงคลเป็นสิ่งมงคลความมั่นคงเกิดขึ้นนะถ้าเป็นเรื่องการงานก็ต้องบอกได้เลยว่าการงานของคุณเนี่ยอยู่ในช่วงการงานที่ เขาเรียกว่ามีความมั่นคงเกิดขึ้นให้กับตัวของคุณแหละ นะพลังงานดีนะพลังงานสี่ไม้เท้านะเป็นพลังงานที่ความมั่นคงเกิดขึ้นนะหุยพลังงานดีอะ เนาะเรื่องด่วนที่จะเกิดขึ้นกับคุณสี่ไม้เท้าตามมาด้วยสี่เหรียญสี่เหรียญใครอยากเก็บเงิน ใครอยากออมเงิน หวงประหยัดอดออมมัธยัสถ์นี่นะห่วงอะไร ห่วงเงินห่วงความโสด เก็บตัว อยู่ใน safe zone อยู่ในบ้านอยู่บ้านทำงานที่บ้านก็ได้เลิศอยู่นะการเงินมีเงินเก็บ โอ้โห พลังงานไพ่อัศวินเหรียญอุ๊ยไพ่คุณดีนะต้องบอกเลยว่า การเงินคุณจะดีขึ้นนะ เรื่องด่วนเรื่องดีเรื่องด่วนใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบด่วนๆเลยอะการเงินอะ ความโชคดีทางด้านการเงินนะเดินทางแล้วได้เงินก็ได้นะ หรือแม่ย่านางรถให้โชคก็ได้นะมีโชคเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้ด้วยนะอาการเงินการเงินที่รอคอยนะ คุณจะได้รับความโชคดีข่าวดีเรื่องการเงินคุณเรื่องด่วนที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคือเรื่องแบบเงินเงินทองทองอ่ะเนาะ อ่ะโอ้โหไพ่ The Sun น่ะ ต้องบอกเลยพลังงานดีมากใครที่พบคลิปเนี้ยใครที่รับชมคลิปเนี้ยไหนลองคอมเมนต์มาลองเมนต์มาซิคุณเป็นใครช่วงนี้รู้สึกแบบมันเบิกบานเป็นพิเศษหรือเปล่าฮะช่วงนี้รู้สึกว่าหยิบจับอะไรมันก็สำเร็จหรือเปล่าช่วงนี้รู้สึกว่า energy มันดีขึ้นหรือเปล่าช่วงนี้รู้สึกว่ามัน โชคดีขึ้นหรือเปล่าโอ้เนาะข่าวดีเรื่องราวดีๆชื่อเสียงเกียรติยศโชคลาภ ความสำเร็จความสุขความสมหวัง ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเลยนะ ขึ้นมาลุ้นอะลุ้นแบบ ได้ไหมได้ไหมอะตอนสับไพ่อะตอนเอาไพ่ออกจากกล่องอะก็ดูแบบท้ายสำรับเขาเป็น The Sun ก็แบบสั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 บแล้วก็คือเสี่ยงสุ่มเสี่ยงหยิบมาได้ The Sun พลังงานดีมากพลังงานเลิศพลังงานเขาเรียกว่าเป๊ะปังเวอร์วังอลังการนะแม่เป็นพลังงานแห่งความโชคดีพลังงานแห่งความสุขความสำเร็จพลังงานแห่งความสมหวัง energy บวกมาก นะพลังงานบวกมากข่าวดีชื่อเสียงเกียรติยศโชคลาภเงินทองเห็นไหมความสุขความสมหวังและความสำเร็จชีวิตที่ดี ชีวิตที่ดี มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เรื่องด่วนเรื่องดีโอ้โหไพ่พระขึ้นมานะไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่สังฆราชขึ้นมาไพ่พระขึ้นมาตรงนี้ ต้องบอกเลยคนที่พบคลิปเนี้ยหนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะองค์พระองค์เจ้าเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองไพ่พระใบนี้ยังบ่งบอกถึงผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนด้วยหนาบุญกุศล ดีปกปักรักษาคุ้มครองไพ่พระขึ้นคู่กับไพ่ The Sun ขออะไรได้อย่างนั้นนะขอโชคขอลาภขอเงินขอทองขอตำแหน่งอาชีพหน้าที่การงานขอให้ชีวิตมีความสุขขอให้มีความสมหวังขอให้ชีวิตประสบความสำเร็จขอให้มีความเจริญก้าวหน้าขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง ขอสิ่งใดได้สิ่งนั้นสมหวังดั่งใจหมายประมาณนี้นะบุญกุศลบารมีเกื้อหนุน องค์พระองค์เจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดารักษา โอ้โหไพ่ดีอ่ะเนาะ บางคนนะก็คือประมาณนี้แหละเนาะเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นคนที่ อยู่กับศีลธรรมเป็นคนที่อยู่กับ บุญกุศลอะไรประมาณนี้ต้นทุนกุศลดีบุญแรงบารมีถึงประมาณนี้นะเรื่องด่วนเรื่องใดจะเกิดขึ้นที่ Empress อะเนาะพระแม่คุ้มครอง นารีอุปถัมภ์นะตำแหน่งหน้าที่การงานดีประสบความสำเร็จชีวิตมีความสุขมีความสมหวัง ความรัก สิ่งดีครอบครัวบริวารคนในการปกครองดีนะเพราะฉะนั้นไพ่ The Empress คือไพ่แห่งความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ The Empress ไพ่มหาราณีไพ่จักรพรรดินีนะ เป็นไพ่ที่สูงเป็นไพ่สูงไพ่เขาเรียกว่า ไพ่เป็นคนเป็นไพ่ของผู้มีบุญมีบารมีเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานความสุขการประสบความสำเร็จในชีวิตความรักการงานการเงินครอบครัวบุตรบริวารคนในการปกครองดี โอ้โหไพ่อุดมสมบูรณ์น่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงคุ้มครองนะพระแม่ลักษมีพระแม่กวนอิมพระแม่อุมาอะไรอย่างเนี้ยพระแม่สุรสวตีอะไรอย่างเนี้ยคุ้มครองปกปักรักษาเกื้อหนุนนะผู้หลักผู้ใหญ่หนุนนำค้ำชูเกื้อหนุน บางคนเรื่องด่วนคือได้รับตำแหน่งตำแหน่งหน้าที่การงานดีองค์กรประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้เลย The Empress อะเนาะมีข่าวดีเกิดขึ้นเรื่องด่วนของคุณคือข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนโอ้โหหนึ่งเหรียญ ได้รับโอกาสโอกาสเงินโอกาสทองมีโชคนะบุญหล่นทับโชคหล่นทับไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาเป็นไพ่มีโชคลาภเป็นไพ่การเงินที่ดี เป็นไพ่มีโอกาสได้ของมีค่ามีโอกาสได้ความสุขมีโอกาสได้สมบัติมีโอกาสได้ของใหญ่ของโตของมีค่านะบ้านรถที่ดิน เงินก้อนใหญ่โชคลาภแบบฟลุกๆก็ได้นะ ช่องทางโอกาสที่ดีก็ได้นะพลังงานดีอะพลังงานเลิศอะพลังงานของคนที่จะได้รับนะได้รับ ดูตามภาพเลยเนี่ยเงินหล่นเข้ามือแล้วเงินก้อนใหญ่เงินเต็มมือเลย นะหรือโชคก้อนใหญ่มาแล้วนะคือถ้าคุณไม่ได้เงินคุณก็ได้ของมีค่าได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้อสังหาริมทรัพย์นะได้รับช่องทางได้รับโอกาสดีได้รับสิ่งดี หรืออาจจะมีโชคลาภแบบฟลุกๆโชคลาภแบบฟลุกๆมาจากไหนแม่ให้ไปขอเลยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงขอพระแม่ลักษมีขอพระแม่กวนอิมขอพระแม่อุมาก็ได้หรือเจ้าแม่อะไรก็ได้ที่เป็นผู้หญิงนะหรือไม่งั้นก็อายุของผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถืออายุของคุณแม่คุณย่าคุณยายอะไรอย่างเงี้ยที่คุณเคารพนับถือหรือว่าเจ้านายคุณก็ได้นะแล้วก็มีดวงนารีอุปถัมภ์มีดวงได้เงินมีดวงได้ทรัพย์ได้โชคนะไพ่ The Lover ไพ่ The Lover โอ้โหเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่รักของเจ้านายเห็นไหมเป็นที่รักของบริวารเป็นที่รักของแฟนนี่ ใครโสดมีโอกาสสมหวังด้วยในเรื่องความรัก รักใหม่ๆรักดีๆมีให้เธออะไรประมาณนี้เลยนะคนรักอุปถัมภ์ก็ได้ด้วยนะในทำนองนี้ก็คือคนรักอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์เจ้านายอุปถัมภ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อุปถัมภ์มีความโชคดีมีกัลยาณมิตรดีเป็นที่รักเป็นลูกรักของเจ้านายเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นลูกรักของ ผู้อุปถัมภ์ประมาณนี้นะไพ่ The Lover เป็นไพ่คือความรักที่ดีเกิดขึ้นนะ6ดาบเนาะปัญหาคลี่คลายสถานการณ์คลี่คลายนะ การหันหลังให้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือ เขาเรียกว่า ปัญหาอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยมันคลี่คลายเรื่องที่ไม่สบายใจจะคลี่คลายเนาะระยะห่างทางไกลได้6ดาบโอ้โห6ไม้เห็นไหมพอ6ดาบมาปุ๊บ6ไม้เป้าหมายเส้นทางความสำเร็จเส้นชัยความสมหวัง เรื่องด่วนๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยนะมองได้เลยนะคุณกำลังจะถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จในการงานหรือสิ่งที่ทำอยู่คุณกำลังจะได้รับโชคลาภเงินทองนะด่วนๆเรื่องด่วนๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณบางคนได้ตำแหน่งได้หน้าที่การงานบางคนประสบความสำเร็จในชีวิตบางคนนะได้รับความรักคู่รักคู่ครองแบบด่วนๆดีด้วยนะบางคนก็มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่า มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือว่าบางคนเนี่ยตำแหน่งหน้าที่การงาน ได้ข่าวดีแบบด่วนๆเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะหรือเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะบางคนก็ได้รับโชคดีฟุกๆซะงั้นอ่ะได้รับเงิน เนาะบางคนได้บ้านได้รถได้อะไรแบบด่วนๆนะเรื่องด่วนๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือหนึ่งเหรียญมันแปลได้หลายหลายโอกาสหลายช่องทางแต่เป็นสิ่งดีเป็นของใหญ่ของโตของมีค่าก็ได้นะสมบัติพัสถานก็ได้นะความโชคดีก็ได้โอกาสดีๆก็ได้ช่องทางดีๆก็ได้นะเห็นไหมคือไพ่หนึ่งใบอ่ะแปลได้หลายสถานการณ์หลายอย่างแต่ทีเนี้ยถ้าเราดูไพ่ประกอบที่มันเรียงกันมาคือบางคนเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากคนรักได้รับการอุปถัมภ์จากสตรีนารีอุปถัมภ์ได้รับการช่วยเหลือโอบอุ้มจากเจ้านายจากคนที่เขารักคุณเมตตาคุณก็ได้นะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะให้โชคให้ลาภนะเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วยนะหกไม้เท้าเดินทางสู่ความสำเร็จเป้าหมายสมหวังชัยชนะนะไพ่แห่งความสำเร็จบังเกิดขึ้นกับคุณเรื่องด่วนที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ตำแหน่งหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสเลยนะความสำเร็จ ศักยภาพดีอะไรประมาณนี้อะ มาดูซิเรื่องด่วนๆเรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะเรื่องด่วนๆเรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เนาะ เรื่องด่วนๆเรื่องใดดูเพื่อเป็นแนวทางนะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงอย่าไปซีเรียส อ่ะ The High Priestess อ้าวขอพรเลยเทพีพระจันทร์มาเนาะ Sixth Sense ดีเนาะSixth Sense ดีบารมีดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ขอพรจะสำเร็จด้วยเนาะ ศึกษาอะไรอยู่ เนาะอ่ะ Justice The High Priestess Justice Justice งานเอกสารผ่านนะงานราชการดีผ่านเนาะ ปัญหาอะไรที่ยืดเยื้อคลุมเครือ จะสะสางได้จะผ่านมันไปได้นะไม่รู้แหละคุณเจอเรื่องอะไรเจอปัญหาอะไรที่มันยืดเยื้อคลุมเครืออยู่ไม่โล่งไม่โปร่งอยู่จะผ่านจะสะสางได้คุณกำลังจะรับความยุติธรรม บางคนนะได้รับความยุติธรรมนะได้รับความเสมอภาคเนาะบางคนได้ชัยชนะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำอะไรทำนองเนี้ยเป็นไปในทางที่ดี สิ่งที่คุณต่อสู้ภาคเพียรพยายามนะคุณจะสำเร็จคุณจะสมหวังคุณจะถึงเป้าหมายในสิ่งที่ดีเรื่องที่กังวลเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจ ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจกังวลทุกอย่างจะคลี่คลายสถานการณ์จะดีขึ้นคุณกำลังจะได้รับความช่วยเหลือได้รับความเกื้อหนุนได้รับความยุติธรรมได้รับความเสมอภาคอะไรประมาณนี้9เหรียญ ต่อสู้แข่งขันอะไรสำเร็จนะสอบแข่งขันสำเร็จสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำเร็จทำโปรเจกต์ทำอะไรแล้วแบบ เนี่ยมีคนช่วยเหลือนะทีเนี้ยห้าไม้เท้าตรงเนี้ยความยุ่งยากความยุ่งเหยิงหรือปัญหาความยืดเยื้อผู้คนสภาวะแวดล้อมอะไรต่างๆคลี่คลายสิ่งดีเกิดขึ้นหรือคุณไปสอบแข่งขัน ไปสอบสมมุติว่า สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งลงสนามสอบแข่งขันเลยหรือทำโปรเจกต์ในการประเมินผลงานอะไรประมาณนี้ดูเหมือนว่าคุณจะชนะคู่แข่งดูเหมือนว่าคุณจะเข้าตากรรมการเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่อะไรทำนองนี้อย่ากังวลนะอย่าวิตกอย่ากลัวจนเกินไปเพราะว่าไพ่เดอะมูนเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกกังวลรู้สึกเครียดบ้างเป็นบางเวลาหรือรู้สึก คิดล่วงหน้าจนเกินไปบางคนกลัวจะไม่ผ่านกลัวจะไม่สำเร็จกลัวจะไม่ได้ดั่งใจหรือว่างานโปรเจกต์นี้ ตรงนี้กลัวจะสู้คู่แข่งไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคือความเขาเรียกว่าความวิตกกังวลล่วงหน้าถ้าถามว่าตรงนี้มันย่อมมีเกิดขึ้นอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมชาติของคนเลยโดยทั่วไปนะถ้าบอกว่าไม่มีหรอกใครที่ไม่กังวลนะ <laughs> คือคนที่ไม่กังวลคือคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยไง เนาะคือเขาก็จะไม่ต้องกังวลไงเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าถ้าคนที่เขามีภาระมีหน้าที่มีการงานหรือมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบหรือมีสิ่งต้องลงมือทำแน่นอนย่อมมีความคิดการวางแผนและการกังวลอยู่บ้างเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรก็ปล่อยชิลปล่อยจอยไปสบายๆก็ได้นะทีนี้เนี่ยไพ่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดี9เหรียญมาแล้วอะ9เหรียญคือ มั่งคั่งร่ำรวยการเงินนะ นะสิ่งดีความโชคดีเกิดขึ้นนะเป็นคุณเป็นคนมั่นใจอยู่แล้วอะเนาะไพ่9เหรียญตรงเนี้ยคือเป็นไพ่คนที่มีความมั่นใจเป็นไพ่คนที่มีความสุขได้ด้วยตนเองเป็นไพ่ของคนที่ ไม่ได้เครียดวิตกกังวลอะไรมากแต่มันอาจจะมีมาบ้างเป็นบางครั้งคราวเพราะไพ่ The Moon ขึ้นมาเพราะฉะนั้นในสิ่งตรงนี้เนี่ย บอกเลยนะ คุณอาจจะ มีเป็นกังวลบ้างแต่หรือบางครั้งนะบางพลังงานที่ผ่านมาพบคลิปนี้นะอาจจะมีคนอื่นกังวลเรื่องของคุณอะไรอย่างเนี้ยนะ เนาะหรือตัวคุณเองอาจจะกังวลเรื่องของคนอื่นบ้างเนาะเป็นธรรมชาติอะแต่ทีนี้เนี่ยไพ่ห้าไม้เท้าถ้าเป็นเรื่องการงาน ต้องบอกเลยว่าคุณจะสำเร็จคุณจะถึงฝันคุณจะสมหวังนะต่อให้คุณต่อสู้อะไรหรือว่ามีคู่แข่งมีอะไรอย่างเงี้ยคือคุณจะชนะไงเพราะไพ่หกไม้เท้าเขาขึ้นมาการันตีแล้วว่าเป็นไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งชัยชนะไพ่ victory อ่ะคือชัยชนะความสำเร็จเป้าหมาย ถึงเส้นชัยแน่นอนนะ ประมาณนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนผู้หลักผู้ใหญ่คุ้มครองอยู่แล้ว The Empress เนี่ย The Hierophant เนี่ยThe Sun คุณขึ้นน่ะปัญหาสถานการณ์เรื่องที่ไม่สบายใจมันจะหมดไปอ่ะสิ่งดีมันจะเกิดขึ้นน่ะเห็นไหม ความสุขความสำเร็จโชคลาภเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศหรือแม้กระทั่งความรักการเงินชีวิตนะบางคนเนี่ยได้ในสิ่งที่ต้องการปรารถนาเลยบ้านรถที่ดินหรืออะไรก็ช่างคืออะไรคือแต่ละคนอยากได้ไม่เหมือนกันนะบางคนมีบ้านแล้วก็อยากได้รถบางคนมีรถแล้วก็อยากได้บ้านบางคนมีบ้านหลังหนึ่งแล้วก็อยากได้สองหลังบางคนมีที่ดินเท่านี้ก็อยากได้เพิ่มบางคนมีเงินเท่านี้ก็อยากได้เพิ่มคือมันจะได้อ่ะนี่คือเรื่องด่วนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแบบด่วนๆนะเรื่องด่วนๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบด่วนๆนะโอเคขอให้เกิดขึ้นแบบด่วนๆเลยนะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะโชคดีนะใครพบคลิปนี้คือโชคดีเลยนะสวัสดีจ้า